ครับอันนี้เป็นวิธีการติดตัว fast charge นะครับ ในรถ Toyota นะครับ อันนี้เป็น Revo สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เวลาถอดอันนี้นะครับ จริงๆไอ้ครอบพวกนี้ไม่ต้องถอดนะครับพอดีผมติดตั้งฝาใสไป ให้เปิดแค่เก๊ะเก็บของออกนะครับ แล้วก็ใช้มือประกบด้านข้างอย่างนี้ แล้วก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ มันก็จะโยไว้อย่างนี้ แล้วก็จะใช้จะใช้เบ้าไหนที่มันว่างอยู่ก็เอามือเข้าไปดันนะครับ มันจะมีครีบอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวนี้มันดันไม่ถนัดก็จริงๆใช้นิ้วแตะด้านหลังเอาผ้าไปรองกันเจ็บนะครับ แล้วดันออกมา ดันแรงๆก็จะออกมาเองนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ปลั๊กที่เราจะใช้มันจะอยู่หลังเบ้าจุดบุหรี่ตรงนี้นะครับ จะมองเห็นอยู่เป็นปลั๊กเส้นนี้ เราปลดออกก่อนก็ได้นะ เอามือบีบ มันจะอยู่ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ เอามือบีบแล้วก็ดึงถอยไปนะครับ ใครที่ไม่เคยแกะมันก็จะแกะยากนิดนึง แต่ว่าผมแกะบ่อยมันก็จะพอจินตนาการออก เราจะใช้มือนี้ บางทีคีบมองไม่เห็นก็ ใช้อันนี้กดช่วย นี่ครับ มันก็จะหลุดออก พอหลุดออกแล้วเราเอานี้สอดเข้าไปนะครับ สายเขาจะให้มาประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะครับ ดูดีจะให้ให้คำว่า คิว ซี อาร์ มันสูงมันไม่คว่ำลงนะครับ บางทีมันคว่ำมันก็ไม่สวย เนี่ยใส่เข้าไปให้แนบอย่างนี้ แล้วก็เอาปลั๊กไปเสียบนะครับ อันนี้ก็ใส่คืนนะครับ เบ้าบุหรี่ก็จะใช้ได้เหมือนเดิมครับ สายที่เหลืออยู่เราก็เก็บนะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ น้องวางเลยก็ได้ครับ